สวัสดีจ้าคุณผู้ชม วันนี้ยายแม็กมีเมนูแกงเห็ดรวม3อย่างจ้าพี่น้องจ้า วันนี้3สหายนะคะ เห็ดนางรม หลวงไทยจ้าพี่น้องเนี่ยดอกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดลิ้นขาวจ้า เห็ดเข็มทอง พริกขี้หนูสดจากสวนยายแม็กเองจ้า รวมไปถึงผักอีตู <laughs> ใบแมงลักค่ะ จากสวนยายแม็กเองจ้าพี่น้องจ้าสดๆเลยจ้ะเก็บมาใหม่ๆนะคะ น้ำปลาใส่น้ำปลานิดนึงชูรสนิดหน่อย ก็ใส่ถ้วยเอาไว้จ้ะเทลงที่เดียวเลยจ้ะพี่น้องค่ะกะว่าแซ่บกะว่านัวจ้ะง่ายๆขอบคุณน้ำปลาร้าจาก ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel น้ำปลาร้าแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel ติดครัวเอาไว้นะคะโลโก้คุณแม่ติ๋วน่ารักมากๆเลยค่ะพี่น้อง นี่มา ลงมือแกงกันเลยจ้า น้ำใบยะนางค่ะพี่น้องจ๋า ยายแม็กตั้งหม้อไว้รอแล้วนะคะ น้ำใบยะนางสดๆจากสวนยายแม็กนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ ก็จะมีเกลือนิดหน่อยนะคะ ก็ชูรสนิดหน่อยเนาะ ตามด้วยเห็ดนะคะ ยุบด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ยุบเลยนะคะ ทำเองกินเองจ้ามือล้างมาแล้วจ้า <laughs> มั่นใจ รอให้เห็ดสุกจ้ะพี่น้อง นี่ยายแม็กมีกับข้าวอยู่แล้วด้วยจ้ะยายแม็ก ลืมอย่างหนึ่งคือตะไคร่นะคะยายแม็กชอบใส่ตะไคร่เวลาแกงเห็ดแต่ว่ายายแม็กลืม ก็ไม่ใส่เอาเท่าที่มีเนาะจ้ะเนาะ เอาเท่าที่มีจะกินเป็นน้ำผักจ้ะพี่น้อง กินเป็นน้ำผัก ให้ออกนัวเป็นแหลมเป็นแหลมนะคะ นี่ก็รอให้เห็ดสุกนะคะ เมนูง่ายๆ เห็ดสุกก็มาเอาผักอีตูใส่กับพอเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่รอ แม่แม็กก็ไปเอาตะไคร่มาจ้ะพี่น้อง เอาตะไคร่มาหัวหนึ่งจ้ะ เดือดแล้วนะคะ คนอีกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง น้ำเห็ดก็ออกจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นอาหารสำหรับผู้ที่ สูงอายุเนาะจ้ะเนาะ ยอมรับนะคะว่าน่าจะชอบนะคะ เพราะว่ายายแม็กก็ชอบกินนะคะ มันก็ชอบกิน จะเฮ็ดให้เฮากินข้าวกินน้ำแซ่บนัวเข้าไปอีกเนาะ แซ่บบ่ตั๋วพี่ตั๋วน้องอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ที่ยายแม็กบ่ตำพริกลงไป เพราะว่าอยากจะซดได้ง่ายๆเนาะ ถ้าอยากเผ็ดก็เคี่ยวพริกขี้หนูสดนะคะ ที่ยายแม็กใส่ลงไปจ้ะ รอให้สุกอีกแป๊บนึงนะคะพี่น้อง ให้มั่นใจว่าสุกคักๆเนาะ จั่งค่อยกินเนาะ จั่งค่อยปรุงเนาะ เดี๋ยวยายแม็กจะใส่ผักอีตู่นะคะ ตอนท้ายเนาะจ้ะ สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยผักอีตู่หอมๆนะคะ ผักสลบจบทันทีตามสไตล์ยายแม็กจ้ะพี่น้อง อาหารง่ายๆ วันนี้ เมนูแกงเห็ดสามอย่างมาฝากเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชม แกงเห็ดยายแม็กน่ากินบ่จ้ะพี่น้องดิ โอ้โห แซ่บมากเลยจ้ะ แซ่บนัวแต่บ่แม่นขั่วไก่นะจ๊ะ แกงเห็ดนะคะ พี่น้อง อาหารง่ายๆค่ะ ลวก เอ้ย นึ่งค่ะ นึ่งผักอีหุ่มนะคะ แล้วก็นึ่งดอกแคจ้ะ ก็มีแตงแถมมาด้วยนะคะ นึ่งปลา ปลาน้องคิวไปซิดจ้ะพี่น้อง กับปลาเพิ่นเอามาฝากจ้ะ ปลาจากสายยายแม็กเอง ขาดไม่ได้ค่ะ แจ่วบอง แจ่วบองแซ่บๆหอมๆจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ขั่วแล้วเด้อ แจ่วบองจ้ะ ข้าวเหนียวจ้า มาจ้า มื้อนี้มากินข้าวกับยายแม็กเด้อจ้า มาแซ่บๆกับยายแม็กจ้า